สาหร่ายกรอบๆกุ้งเด้งๆ กระเทียมกับพริกตัดเลี่ยนเนาะ อร่อยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่ามาอีกแล้วเด้อจ้ะวันนี้สาวสกลพาพี่น้องมากิน กุ้งดองจ้า กุ้งดองซอสเกาหลีเนาะเครื่องเคียงของเฮากะง่ายๆเลยจ้ะสาหร่าย <laughs> แล้วก็ มีผัก green oak เนาะ ใช่ green oak กับ red oak มากินคู่กัน ก็มีกระเทียมจากกับแกล้มแล้วก็มีพริกสดเผ็ดๆตัดเลี่ยนเนาะมาเด้อจ้ะ แซ่บๆกับสาวสกลสาวสกลแกะและก็ล้างอย่างดีเลยจ้ะดองไว้1คืนเนาะแล้วก็วันนี้ได้ฤกษ์พอดีก็มากิน มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะตอนแรกว่าจะตำเมนูตำกินดุแล้ว กินแบบนี้ดีกว่า นี่ จิ้มน้ำซอสฉ่ำๆ อร่อย เข้าเนื้อกรุบๆมาก ว้าวพริกเผ็ดมาก สาหร่ายกรอบๆกุ้งเด้งๆ กระเทียมกับพริกตัดเลี่ยนเนาะ อร่อยจ้ะ อร่อยมาก ลองกินกับผักบ้างจ้ะ อร่อยที่สุด กินกับผักก็อร่อยนะคะ สาหร่ายก็นัวๆ กลมกล่อมมาก เขาเกิดมาคู่กันมากเลยเนาะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยอะ มันต้องกินคู่กันค่ะ เมนูนี้ก็ กินเท่าไหร่ก็ไม่มีเบื่อจ้ะ กินเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้น ซดน้ำบ้างจ้ะ น้ำซอสก็ซดได้นะ เค็มนิดนึง นัวนัว อร่อย อร่อยมาก